สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครของเรากันนะคะว่าช่วงนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการของเรากันได้ผ่านทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ได้ที่ RMUTP Live ค่ะวันนี้ค่ะเช่นเคยเลยคุณผู้ฟังมาอยู่กับฝนนะคะก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจในมทรพระนครของเรานำมาฝากกันนะคะสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะมาดูกันที่การจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์พระนครเกมส์ครั้งที่ สิบหก ค่ะ โดยทางมทรพระนครค่ะได้มีการจัดพิธีปิดการแข่งขันกีฬาพระนครเกมครั้งที่ สิบหก นะคะซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์พาณิชยกรรมพระนครมทรพระนครค่ะโดยทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแขค่ะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาเป็นประธานในพิธีปิดพร้อมมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศคะแนนรวมให้แก่คณะบริหารธุรกิจนะคะซึ่งก็เป็นคณะที่มีคะแนนรวมนะคะสูงที่สุดเลยนะคะรวมทั้งหมด สามสิบสาม เหรียญด้วยกันค่ะแบ่งเป็น เก้า เหรียญทองค่ะ แปด เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดงค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะผู้บริหารแต่ละคณะก็ยังได้ร่วมมอบเหรียญให้กับนักกีฬาแต่ละประเภทด้วยไม่ว่าจะเป็นฟุตซอล บาสเกตบอลค่ะวอลเลย์บอลเปตอง เทเบิลเทนนิสแบดมินตัน คอร์ตเวิร์สหมากกระดานมวยสากลสมัครเล่นชักกระเยอร์แล้วก็กีฬาลอนโบรค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ได้เสริมสร้างความสามัคคีระหว่างนักศึกษาทั้ง เก้า คณะค่ะและก็ยังจะเป็นการช่วยเสริมสร้างประสบการณ์นะคะให้กับนักศึกษาได้รู้จักการทำงานเป็นทีมรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยห่างไกลจากยาเสพติดค่ะตลอดจนสร้างวินัยให้กับตัวเองนะคะเพื่อเป็นการก้าวสู่ความสำเร็จพร้อมเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติคุณภาพแล้วก็ก้าวออกสู่โลกอาชีพอย่างมีคุณค่าในสังคมนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะเรียกได้ว่าเป็นควันหลงสำหรับกิจกรรมวันพ่อแห่งชาตินะคะซึ่งทางมทรพระนครของเราก็ได้ร่วมมือกับหลายหน่วยงานเลยนะคะนอกจากจะเป็นการจัดกิจกรรมภายในมทรพระนครแล้วค่ะทางวงฉลองขวัญสังคีตมทรพระนครของเรานะคะก็ยังได้ร่วมบรรเลงเพลงของพ่อนะคะเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ โดยทางมทรพระนครค่ะได้ร่วมกิจกรรมการจัดแสดงดนตรีอว เทิดพระเกียรติ ห้า ธันวาคม ดนตรีในสวน เอช เอ็ม Song อวบรรเลงเพลงของพ่อค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะคะ โดยวงฉลองขวัญสังคีตจากมทรพระนครเราค่ะ ก็ได้ร่วมแสดงดนตรี โดยบทนา ได้ร่วมแสดงดนตรีนะคะ ในบทเพลงชะตาชีวิตด้วยวิธีการบรรเลงแบบลูกขัดนะคะ เพื่อให้มีทำนองเพลงที่เหลื่อมกันนะคะ ฟังแล้วก็เหมือนกับคลื่นน้ำนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอรรถรสในการฟังอีกรูปแบบหนึ่งทีเดียวค่ะ สำหรับการจัดงานนี้นะคะ ก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติ แล้วก็วันพ่อแห่งชาติที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ยังจะเป็นการส่งมอบความสุขให้กับคนไทยทั่วทั้งประเทศค่ะ ผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ ส่วนทางด้านของดอกเตอร์ก้องเกียรติมหาอินทร์ค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมของมทรพระนครเรานะคะ ก็ได้รับมอบช่อดอกไม้ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณจากคุณเพิ่มสุขสัจจาภิวัฒน์ค่ะ เลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ โดยงานนี้ก็จัดขึ้นที่สวนหลวงพระรามแปด เมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ นอกจากการร่วมบรรเลงเพลงของพ่อแล้วนะคะ ทางด้านของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ ยังได้ร่วมมือกับทางสภ.วังน้อย ตรวจเช็ครถฟรีให้กับประชาชนนะคะ เพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ ดอกเตอร์อัมพาพร พีระวณิกุลค่ะ รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของมทรพระนครค่ะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะคะ ได้มีการนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ตรวจเช็ครถฟรีก่อนใช้ ขับขี่ปลอดภัยในท้องถนนค่ะ ซึ่งก็เป็นความร่วมมือนะคะ กับทางสถานีตำรวจภูธรวังน้อย จัดขึ้นที่ลานจอดอเนกประสงค์อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยมีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ และยังเป็นการสนองพระราโชบายด้านของจิตอาสาในรัชกาลที่สิบด้วยค่ะ โดยมีคณาจารย์แล้วก็นักศึกษาจากสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะคะ จากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ได้ให้บริการตรวจเช็คสภาพรถจักรยานยนต์ และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับรถจักรยานยนต์ฟรี ให้กับข้าราชการตำรวจทหารอาจารย์เจ้าหน้าที่ รวมไปถึงประชาชนทั่วไปก็สามารถมาใช้บริการได้เพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ มาดูกันต่อที่ การให้การต้อนรับนะคะผู้บริหารจากมจท.ค่ะในการสร้างเครือข่ายและเผยแพร่ข้อมูลอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคค่ะ ดอกเตอร์ปรินทร์บุญกนิษฐ์ค่ะรองอธิการบดีฝ่ายบริหารวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของมทร.พระนครค่ะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะคะได้ให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวิทย์แซ่เตียค่ะท่านอธิการบดีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีและคณะนะคะในโอกาสเข้าเยี่ยมชมมทร.พระนครของเราค่ะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมสร้างเครือข่ายและเผยแพร่ข้อมูลอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคในฐานะที่ทางมจท.นะคะเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินโครงการจัดตั้งอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคตามนโยบายของสำนักงานปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะโดยได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะแล้วก็รับฟังความคิดเห็นรวมทั้งเยี่ยมชมพื้นที่ในหน่วยงานต่างๆของทางมทร.พระนครเราด้วยเพื่อเป็นการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์ในเฉพาะในภูมิภาคนะคะเพื่อเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จะเน้นส่งเสริมให้ภาคเอกชนลงทุนทำวิจัยแล้วก็พัฒนาโดยสามารถนำทรัพยากรของรัฐนะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ยังจะเป็นการเชื่อมโยงกับการพัฒนาเศรษฐกิจของพื้นที่แล้วก็ยังสนับสนุนให้เกิดผู้ประกอบการฐานธุรกิจเทคโนโลยีอย่างยั่งยืนซึ่งก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ดีขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะมาดูข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะที่มีการจัดอบรมการสร้างเนื้อหาผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ โดยทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมทร.พระนครของเรานะคะก็ได้มีการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะเกี่ยวกับการสร้างสรรค์เนื้อหาผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok นะคะภายใต้โครงการประกวดสื่อ To be Number One ค่ะชิงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีครั้งที่ สิบสาม นะคะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่มีการจัดขึ้นต่อเนื่องนะคะเป็นปีที่ สิบสาม แล้วค่ะซึ่งในตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงระหว่างการรับสมัครน้องๆนะคะแล้วก็ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดโดยทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะคะก็เลยมีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับน้องๆที่จะส่งผลงานเข้าร่วมอบรมนะคะได้มีความรู้เกี่ยวกับการสร้างสรรค์เนื้อหาผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะก็มีน้องๆมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะที่เข้าร่วมประกวดสื่อ To be Number One ทั้งโรงเรียนจากในกรุงเทพมหานครรวมไปถึงต่างจังหวัดด้วยนะคะบางคนมาไกลเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเชียงรายชลบุรีอุบลราชธานี ขอนแก่นหรือว่าลำปางนะคะก็มีน้องๆสนใจเข้ามาร่วมอบรมกับเราเยอะทีเดียวค่ะสำหรับหัวข้อในการอบรมนะคะก็มีเรื่องราวมีเนื้อหามากมายเลยนะคะอย่างเช่นการนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดผ่านแอปพลิเคชัน TikTok อย่างสร้างสรรค์วิทยากรนะคะโดยคุณประภัยพันธ์ศรีนวลค่ะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะหัวข้อสร้างสรรค์ผลงานเข้าร่วมประกวดภายใต้กรอบกติกานะคะโดยอาจารย์ดุริยางค์คมขำรองคณบดีฝ่ายบริหารและสุดท้ายนะคะก็จะเป็นหัวข้อการนำเสนอเนื้อหาที่สร้างสรรค์ในแอปพลิเคชัน TikTok นำเสนออย่างไรให้โดนใจผู้ชมค่ะโดยคุณจิรภาสุริสุขนะคะ Content Creator ภายใต้ชื่อช่องว่าพี่หมอไอซ์ไอซ์เดรี่นะคะเรียกได้ว่าน้องๆที่เข้าร่วมอบรมครั้งนี้ได้รับความรู้กันไปแบบเต็มๆเลยนะคะจากผู้ที่มีความรู้แล้วก็เป็นผู้ที่เรียกได้ว่าเป็น Content Creator นะคะได้ประสบความสำเร็จผ่านการใช้สื่อแอปพลิเคชัน TikTok นะคะในการที่จะนำเสนอข้อมูลต่างๆให้กับประชาชนได้เข้ารับชมกันสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจจะส่งผลงานเข้าร่วมประกวดนะคะก็สามารถส่งได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราตอนอื่นๆได้ผ่านทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ได้ที่ RMUTP Live ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ